กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Gift Winner เพื่อคุณเป็นที่หนึ่งทาง Giffarine Channel ค่ะ และตอนนี้ค่ะคุณณัฐยาก็ได้กลับลงมาจากเวทีมานั่งอยู่ข้างๆดิฉันอีกรอบนึงแล้วค่ะ เราจะมาพูดคุยกันต่อถึงการบรรยายเมื่อสักครู่นี้ค่ะว่ารู้สึกยังไงบ้างคะ ตื่นเต้นอยู่หรือเปล่า
ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นตลอดเลย
มันเพราะว่าทุกครั้งที่ขึ้นบรรยายนะคะจะตื่นเต้นตลอดเลยเพราะมันเป็นการเล่าชีวิตจริงนะคะแล้วมันจะเล่าแล้วมันก็จะมันนะคะเป็นคนที่เล่าอะไรแล้วจะมันตลอดเวลาเลยนะคะแล้วก็จะตื่นเต้นคนก็จะรู้สึกตื่นเต้นไปกับเรานะคะเพราะว่ามันเป็นความตื่นเต้นในการทำงานจริงๆถ้าเราทำงานเรียบง่ายเราไม่ตื่นเต้นในการทำงานเนี่ยมันไม่มีชีวิตชีวานะทีมงานเราไม่เติบโตเต็มที่นะคะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะ
เมื่อสักครู่นี้นะคะ แอบเห็นคุณผู้ชมค่ะ บางคนเอ่อคุณผู้ฟังที่ฟังการบรรยายอยู่หัวเราะไปด้วยบรรยากาศในห้องประชุมดูสนุกทีเดียว
ค่ะ
รู้สึกไงบ้างคะที่เห็นคุณผู้ชมรู้สึกไปร่วมไปกับเราด้วยค่ะ
ค่ะก็รู้สึกดีใจภาคภูมิใจนะคะที่มีโอกาสได้มาแบ่งปันประสบการณ์แล้วท่านผู้ชมนะคะท่านผู้ฟังหลายๆท่านสามารถที่จะเอาไปเลียนแบบได้นะคะไม่ไม่สงวนลิขสิทธิ์ค่ะ
ค่ะ อยากให้พูดถึงหัวใจสำคัญนะคะที่ได้จากการบรรยายเมื่อสักครู่นี้บนเวทีค่ะ ว่าคุณผู้ชมจะได้รับอะไรบ้าง
หัวใจสำคัญนะคะที่ดิฉันทำกิฟฟารีนเนี่ยค่ะหัวใจสำคัญข้อที่หนึ่งก็คือเป้าหมายค่ะ
ค่ะ
การที่เรามีเป้าหมายในชีวิตเนี่ยหรือการตั้งเป้าหมายของเราเนี่ยตั้งเป้าหมายให้มันท้าทายเราต้องท้าทายเป้าหมายเราด้วยนะคะตั้งเป้าหมายให้ท้าทายหลังจากนั้นยึดเป้าหมายให้แน่นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเป้าหมายต้องไม่ตก
อืม อืม
นะคะ
อืม
ถ้าเป้าหมายเราไม่ตกไม่มีวันที่เราจะพ่ายแพ้นะคะ
อา
เราจะต้องยึดเป้าหมายและและสิ่งนี้ก็คือสิ่งที่ถ่ายทอดให้กับทีมงานตลอดเวลาเลยว่าให้ตั้งเป้าหมายถ้าเป้าหมายสมมุติว่าเราตั้งเป้าหมาย สี่หมื่นห้าพัน ได้แล้วเราขยับไป หกหมื่น เราขยับไปเก้าหมื่น
ได้
เราจะค่อยๆขยับทุกครั้งที่เราขยับเราจะ
ค่ะ
stable เราจะไม่ยอมตกนะคะค่ะ
อาค่ะ
เราจะทุกคนก็จะทำตามแล้วสิ่งที่เราได้จากการตั้งเป้าหมายเขาก็จะได้สิ่งที่เขาต้องการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะรายได้นะคะการเติบโตในทีมงานเนี่ยก็และสามารถถ่ายทอดต่อทีมงานรุ่นถัดไปได้ด้วยนะคะ
อืม พูดถึงเรื่องการตั้งเป้าหมายค่ะคุณผู้ชมคะไม่ทราบว่าเป้าหมายที่คุณณัฐยาวางไว้ในชีวิตในระยะที่จะถึงเนี้ยค่ะคือเป้าหมายอะไรคะ
เป้าหมายที่วางไว้ระยะสั้นสั้นๆนี่เลยนะคะคือโอซาก้า
อ๋อโปรแกรมทัวร์
โอซาก้าแล้วจะต้องพาทีมงานใช
โปรแกรม่ทัวร์โปรแกรมใหม่ค่ะโอซาก้าค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะไปญี่ปุ่นนะคะไปญี่ปุ่นแล้วก็คุยกับทีมงานแล้วนะคะมีแล้วก็จับมือกับทีมงานแล้วจะไปกันหลายรหัสเลย
ค่ะ
แล้วเป้าหมายที่บริษัทตั้งนะคะเป็นเป้าหมายที่ท้าทายอีกแล้วนะคะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เคยตั้ง เก้าหมื่น ตอนนี้ตั้งเป็น หนึ่งแสน แล้วนะคะ
อืม
แสดงว่าเราต้องพัฒนาศักยภาพเราอีกแล้วค่ะเราพัฒนาได้อีกแล้วเราจะประสบความสำเร็จกันต่อไปแน่นอนค่ะต้องทำให้ได้
ใช่ค่ะ จะเห็นได้ว่าคุณณัฐยานะคะให้ความสำคัญกับการ เอาทีมงานทั้งหมดไปเที่ยวด้วยกันทำงานด้วยกันเป็นทีม
ค่ะ
มีเคล็ดลับในการทำงานเป็นทีมยังไงบ้างคะ
เคล็ดลับในการทำงานเป็นทีมเอาใจใส่กันเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะเวลาเวลาที่ดิฉันทำงานกับลูกทีมเนี่ยนะคะก็คือเราจะต้องไปทำงานร่วมกันก่อนจะไม่ปล่อยให้ทีมงานเนี่ยทำงานตามลำพังจนกว่าเขาสามารถทำงานเองได้นะคะเราถึงจะปล่อยให้เขาทำงานคนเดียวได้ตราบใดที่เขายังทำงานเองไม่ได้เราต้องประกบจนกว่าเขาจะทำงานจนเก่งจน
ค่ะ
จนสามารถที่จะเดินภาคสนามได้อย่างภาคภูมิใจนะคะนี่คือสิ่งที่ทำงานด้วยกันก็ไม่ไม่ได้เน้นการจัดประชุมนะคะ
ค่ะ
ไม่ได้เน้นการจัดประชุมแต่เน้นเข้าหาตัวคนเลย
อืมก็คือคุยกันตัวต่อตัวเลยมีปัญหาอะไรปรึกษาได้ตลอดอืม
ใช่ค่ะ in house เลยค่ะ ใช่ค่ะ in house เลยถึงที่เลยถึงที่ถึงตัวบุคคลเลยคิดว่าเจาะทีละคนแน่นอนกว่าค่ะเพราะเพราะว่าหลายคนเนี่ยจะหลายความคิดหลายปัญหาถ้าเราเจาะทีละคนรู้ทีละปัญหาแก้ทีละจุด
อื
ปัญหานี้แก้ได้หมดเลยค่ะ
ม แล้วปัญหาที่เราพบเจอมาในการทำงานตอนนี้ค่ะ
ค่ะ
มันมีอุปสรรคอะไรสำคัญสำคัญบ้างคะที่เราคิดว่าเนี่ยยากมากๆเลย
ปัญหาจริงๆแล้วมันอยู่ที่ตัวคนนะคะ
อาค่ะ
มันไม่ได้อยู่ที่ว่าวิธีการอะไรพวกนี้นะคะอยู่ที่ตัวเราถ้าปัญหาอยู่ว่าเอ๊ะเราจะทำไม่ได้นะเราพูดไม่เก่งนะเราเป็นอย่างนั้นเราเป็นอย่างนี้นี่คือปัญหาที่ต้องไปช่วยเขาแก้ค่ะคือเราต้องไปให้กำลังใจไปแนะนำวิธีการให้เขานะคะแต่ว่าในเรื่องของการลงภาคสนามการทำงานเนี่ยเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องยากนะคะเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องยากทำให้เขาดูทำให้เขาเห็น
อืม อืม
สอนเขาทำมันง่ายนะคะแต่ปัญหาที่อยู่ภายในเนี่ยต้องแก้ทุกต้องแก้ค่ะ
อืมก็คือว่าเราต้องแก้ด้วยการคุยกันใจด้วยด้วยใจ
นี่ ค่ะด้วยใจค่ะ
ถึงจะแก้ได้ค่ะ
ค่ะ แต่ละคนบางคนเนี่ยบอกไม่กล้าออกจากบ้านไม่กล้าคุยกับคน
อืม
ไม่กล้าคุยกับคนอื่นไม่กล้าไปถึงบ้านเขาแล้วพูดไม่ได้อย่างเงี้ยคือแบบมันคืออยู่ภายในตัวเราอะฮะคือเราเราเราเป็นคนไม่กล้าก็ก็ต้องมาสอนกันว่าเอ๊ะที่เราไม่กล้าเพราะอะไรไม่กล้าเพราะว่าเราไม่แม่นสินค้าใช่ไหมอ่าเราไม่เข้าใจแผนใช่ไหม
อืม อืม
เราเรารู้กิฟฟารีนไม่จริงไม่ลึกไม่จริงใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าไม่ใช่ตรงนี้เราลองมาเรามาเรียนรู้กันไหมเราเรามาเรามารีรีเรียนรู้กันใหม่นะคะมาเรียนรู้กันใหม่ทำความเข้าใจให้ช่ำชองนะคะเข้าใจถึงสินค้าเข้าใจถึงแผนเข้าใจถึงการวิธีการพูดกับลูกค้าเราไปเจอลูกค้าแบบนี้เราจะพูดยังไงนะไปเจอลูกค้าธรรมดาพูดยังไงระดับอีกระดับหนึ่งเราพูดยังไงเขาก็เริ่มมีความมั่นใจมากขึ้นเพราะว่าเขามีความรู้แล้ว
อืม อืม ค่ะ อืม
ค่ะ
การที่เราได้ช่วยเอ่อทีมงานของเราแก้ปัญหาเป็นเคสเคสไปทำให้เราได้เรียนรู้แล้วก็ฝึกการแก้ปัญหาในตัวเองไปด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วจนมาถึงวันนี้ค่ะ สิ่งที่ได้รับไปจากกิฟฟารีนถือว่าสุดยอดแล้วหรือยังหรือว่าอยากได้อะไรมากกว่านี้อีก
ค่ะที่สุดยอดของกิฟฟารีนเนี่ยตอนนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในในในที่พอใจในปัจจุบันนะคะ
ค่ะ
สำหรับความพอใจในปัจจุบันพอใจแล้วนะคะแต่มันยังไม่ที่สุดเพราะในกิฟฟารีนยังมีอะไรให้เราอีกเยอะนะคะเพราะว่าครั้งแรกที่เข้ามาในกิฟฟารีนตั้งเป้าหมายว่าเราต้องได้รับทุกอย่างที่กิฟฟารีนให้แล้วมันก็ได้จริงๆได้ทุกๆอย่างเลยที่กิฟฟารีนตั้งไว้ก็ได้ทุกอย่างเลยแต่เรา
อา ค่ะ
จุดมุ่งหมายสูงสุดของเรานั่นก็คือการที่จะสร้างมรดกที่แท้จริง เราต้องไปสู่ตำแหน่ง Diamond Grand Paradise นี่คือเป้าหมายที่ชัดเจนของดิฉันนะคะ และจะส่งต่อจะส่งต่อมรดกนี้ให้กับทายาทนะคะ ลูกสาวสองคนนะคะ แล้วเราก็ได้คุยกับทายาทเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าลูกไม่ต้องกังวลเรียนอะไรก็เรียนไปนะคะ เป็นคนดีพอละ และหลังจากนั้นมารับมรดกจากแม่ได้เลย มาเป็น Diamond ต่อจากคุณแม่นะคะ ลูกก็พอใจนะคะ แล้วก็ happy ที่แม่ทำงานกิฟฟรีแล้วมีเวลาให้เขาด้วยค่ะ
ค่ะฟังดูแล้วอบอุ่นใจมากเลยค่ะคุณผู้ชมคะ สุดท้ายนี้ค่ะ อยากให้คุณณัฐยานะคะ ช่วยฝากอะไรถึงคุณผู้ชม แล้วก็สมาชิกของเราค่ะ ที่อยากก้าวขึ้นมาเป็น The Winner แบบคุณณัฐยาค่ะ
ค่ะ ถ้าหากว่าอยากจะประสบความสำเร็จนะคะ อย่างที่ดิฉันทำอยู่ในปัจจุบันนี้นะคะ อันดับแรกนะคะ มีเป้าหมาย ตั้งเป้าหมายให้ให้ตัวเองที่ชัดเจนนะคะ แล้วเป้าหมายขอให้ท้าทายนะคะ เป้าหมายให้ท้าทายทำให้เราได้พัฒนาศักยภาพของตัวเองนะคะ และที่สำคัญนะ พาทีมงานเราตั้งเป้าหมายนะคะ เช่นเดียวกับที่เราตั้งนะคะ ช่วยทีมงานตั้งเป้าหมาย เขาก็จะประสบความสำเร็จเหมือนกับที่เราเป็นนะคะ การที่เราตั้งเป้าหมายแล้วเราเดินตามเป้าหมาย เราจะไม่มีวันพลาดเป้าแน่นอนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือทีมงานนะคะ เราต้องเราต้องดูแลทีมงานให้มีความสามัคคีกันให้มากที่สุดนะคะ ทีมงานต้องเอื้อเฟื้อต่อกันนะคะ แล้วก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน เรื่องนี้นะคะจะทำให้ทีมงานเราอบอุ่น เมื่อเมื่อเรามีปัญหา เมื่อเรามีปัญหาเราก็จะแก้ปัญหาได้นะคะ เพราะเรามีกำลังใจให้กันเสมอค่ะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะและนี่ก็คือคุณณัฐยาเพชรผสมทองค่ะ ผู้บริหารระดับ Paradise ของเราค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณคุณณัฐยามากนะคะ ที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้ค่ะรายการ Giff Winner ของเราก็หมดเวลาลงแล้วค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราได้ใหม่เป็นประจำทุกวันแบบนี้ค่ะ ทาง Giffarine Channel วันนี้เราสองคนก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ